ยามเย็นของชุมชนกลางเมือง เสียงรถบนถนนใหญ่ดังแว่วเข้ามา แต่ในซอยเล็กๆนี้กลับเต็มไปด้วยชีวิต มีเสียงหัวเราะจากแม่ค้า เสียงเด็กวิ่งเล่น กลิ่นข้าวแกงโชยออกมาจากร้านป้าแดงหน้าปากซอย ทีน เด็กหนุ่มวัย 17 กำลังช่วยแม่ยกของจากรถเข็น เหงื่อเต็มหน้า แต่แววตายังมีรอยยิ้ม ทีน ระวังถุงแตก แม่ตะโกนจากท้ายรถ เขาหันมายิ้ม ไม่แตกหรอกแม่ ของพวกนี้ต้องถึงมือป้าแดงให้ได้ ข้างเท้าของเขามีแมวตัวหนึ่งนั่งเฝ้าอยู่ ลายส้มขาว ขนฟู นัยน์ตาใส เหมือนเข้าใจทุกคำพูด ชื่อของมันคือมะลิ เป็นแมวที่คนทั้งซอยรู้จักและรัก ทุกวันมันจะคอยเดินตามทีนตอนเขาช่วยแม่ขายของ และตอนร้านปิด มันจะนอนขดอยู่ไม่เคยไปไหน เพื่อนต่างทาง อีกด้านหนึ่งของซอย มีเพื่อนของทีนชื่อมิว ลูกชายเจ้าของร้านขายของ เขาไม่ชอบช่วยงานที่บ้าน ชอบแต่งตัวตามดารา ถ่ายรูปลงโซเชียล มักพูดว่า โตขึ้นเราจะไม่อยู่ที่นี่ จะไปอยู่คอนโดสูงๆ มีวิวเมือง ทีนหัวเราะ ก็ดีสิ แต่ตอนนี้ช่วยแม่ก่อนไหม มิวโบกมือ ไว้ก่อน เดี๋ยวฉันดังแล้วค่อยช่วย มะลิที่นั่งอยู่ใกล้ๆ เดินเข้าไปดมขามิว แต่มิวปัดเบาๆ ไปไป แมวสกปรก ทีนมองแล้วยิ้ม มะลิไม่สกปรกหรอก มันเป็นแมวที่รู้ว่าใครใจดี ฝนในคืนแห่งความจริง เย็นวันหนึ่ง เมฆดำปกคลุมทั้งฟ้า ฝนเทลงมาไม่หยุด น้ำเริ่มท่วมขังทั่วซอย แม่ของทีนยังไม่ปิดร้าน ทีนต้องช่วยยกของขึ้นชั้นบน เขาเหนื่อยแต่ไม่บ่น เพราะรู้ว่าถ้าไม่ทำตอนนี้ของจะเสียหมด มิววิ่งกลับมาจากห้างในสภาพเปียกปอน เห็นทีนกำลังยกของหนัก เขาแอบยืนดูเงียบๆ มะลิเดินตากฝนมาหา มันตัวเปียก แต่ยังมานั่งข้างทีน ทีนหยุดงานย่อตัวลงเช็ดตัวให้มันด้วยผ้าแห้ง อดทนนะ เดี๋ยวฝนก็หยุด เขาพูดกับมันเบาๆ มิวมองภาพนั้น แล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างสะกิดหัวใจ แมวตัวเดียวยังรู้จักซื่อสัตย์ แล้วคนล่ะ เขาคิดในใจ แสงแรกของการเปลี่ยน รุ่งเช้า ฝนหยุด ซอยเงียบสงบ แต่ท้องฟ้ากลับสดใส ทีนยังคงช่วยแม่ทำงานเหมือนเดิม มิวเดินมาหา ถือถุงอาหารแมวในมือ ฝากให้มะลิ เขาพูดเบาๆ
Thank you.
ทีนยิ้ม เอ้า อยู่ๆ ก็ใจดีขึ้นนะ มิวหัวเราะ ไม่รู้สิ มันดูเหมือนเข้าใจเราดีกว่าคนบางคนอีก ตั้งแต่นั้นมา มิวเริ่มแวะมาช่วยทีนหลังเลิกเรียน จากที่เคยนั่งเฉย เขาเริ่มหิ้วของ จากที่เคยปัดแมว เขาเริ่มลูบหัวมัน มะลิจะเดินตามพวกเขาทุกวัน เหมือนรู้ว่าชีวิตของใครบางคนเริ่มเปลี่ยน ผ่านไป1 ปี ทีนเปิดร้านกาแฟเล็กๆ หน้าบ้าน ตกแต่งเรียบง่าย มีโต๊ะไม้เก่าๆสองตัว ป้ายเขียนว่ามะลิคาเฟ่ กาแฟของคนมีฝัน มิวมาช่วยงานทุกวัน เขาเรียนรู้การชงกาแฟจากทีน เรียนรู้การยิ้มจากลูกค้า และเรียนรู้ความสุขที่มาจากการลงมือทำ มะลิกลายเป็นพนักงานประจำร้าน ลูกค้ามักมานั่งถ่ายรูปกับมัน เด็กๆในชุมชนมักจะนั่งทำการบ้านตรงมุมร้าน เสียงหัวเราะดังแทนเสียงรถจากถนนใหญ่ วันหนึ่งมะลิไม่กลับมาที่ร้าน ทั้งซอยออกตามหา เด็กๆช่วยกันโพสต์รูปในกลุ่มชุมชน ทีนกับมิวเดินทั่วซอย แต่ไม่มีวี่แววของมัน คืนนั้นมิวพูดขึ้นว่า รู้ไหมทีน เมื่อก่อนฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงรักมันขนาดนี้ แต่พอมันหายไป ฉันรู้เลยว่า มะลิไม่ใช่แค่แมว แต่มันคือความผูกพันของเรา ทีนพยักหน้า ใช่ มันทำให้เราจำได้ว่า ความดีมันไม่ต้องพูดเยอะ แค่ทำให้ต่อเนื่องก็พอ การกลับมาของมะลิ 3 วันต่อมา ตอนเช้า มีเสียงเด็กตะโกนจากหน้าซอย
Yes!
พี่ทีนมะลิกลับมาแล้ว ทุกคนวิ่งออกมาดู มะลิเดินมาช้าๆ จากทางรถไฟฟ้าเก่า ตัวมันเปื้อนฝุ่น แต่ดวงตายังสดใส มันเดินตรงเข้าร้าน แล้วนอนขดอยู่บนพรมหน้าประตูเหมือนเดิม ทั้งซอยหัวเราะและน้ำตาคลอ ทีนพูดเบาๆ เห็นไหมมะลิยังกลับมาบ้านที่มันรัก เพราะมันรู้ว่าที่นี่คือที่ของมัน ค่ำวันนั้น ร้านมะลิคาเฟ่เปิดไฟส้มอุ่นๆ เด็กๆนั่งหัวเราะ มิวชงโกโก้ให้ลูกค้าสุดท้าย ทีนนั่งเช็ดโต๊ะข้างๆ มะลินอนขดอยู่บนเก้าอี้ไม้ ทีนพูดว่า ชีวิตคนเรามันเหมือนซอยนี้นะ ถึงจะเล็ก แต่ถ้าเราช่วยกัน มันก็สว่างได้ มิวเสริม และถึงเมืองจะใหญ่แค่ไหน ถ้าเรายังมีหัวใจแบบมะลิ ใจดี ซื่อสัตย์ ไม่หนี เราก็จะไม่หลงทางในเมืองนี้ เสียงรถจากถนนใหญ่ยังดังเหมือนเดิม แต่ในซอยเล็กๆนี้ มีแสงไฟสีส้มอบอุ่นจากร้านเล็กๆ มีเด็กๆวิ่งเล่น และมีแมวชื่อมะลิ ผู้คนที่เคยผ่านไปผ่านมา มักหยุดมองร้านนี้ด้วยรอยยิ้ม เพราะพวกเขารู้ว่า ที่นี่มีหัวใจ